จะพามาชมทุ่ง ดอกดาวเรืองนะครับผม ตอนนี้ดอกดาวเรืองก็เริ่มโรยลาเริ่มแห้งครับผม เริ่มแห้งแล้วครับผมดอกดาวเรืองตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้วครับผมสวนดอกดาวเรือง เดี๋ยวผมเก็บดอกสดๆสักสี่ห้าดอกครับผม เดี๋ยวผมเก็บดอกแห้งๆไป เพาะพันธุ์เท่าไหร่ครับผม ขอบคุณทุกทุกท่านครับผม นี่ครับผมสวน ทุ่งดาวเรืองครับผม ตอนนี้ก็เริ่มโรยลาครับผมปลูกนานแล้วครับผม เริ่มดอกเริ่มโรยลาแล้วครับตอนนี้ครับผม จุดเช็คอินของตำบลบัวลอยครับผม ทุ่งกว้างครับผมทุ่งกว้างครับทุ่งกว้าง นี่ครับทุ่งกว้างยาวถึงนู่นนะครับผม นั่นก็จะเป็นสวนผักครับผม มีปัญหาแล้วครับผมกระเทียมสด เดี๋ยวผมพามาชมด้านนี้ครับผม มีเยอะครับผมเยอะครับผมเยอะ เดี๋ยวผมจะเก็บดอกแห้งๆนะครับผมเอาไปเพาะพันธุ์ครับผม
คน ผมก็มา
ครับผม วันนี้มากับ คนดีมา
ดู
มาดู โอ้โหเอาปลา
ดูดิ เทเทน้ำอีกหน่อย
เทน้ำออก
เทน้ำมาหน่อยนี่ใส่ใส่หน่อยก็ไม่เป็นไรนี่มีหอย
อืมนี่ครับผม นี่ นะมีหางปลา มีบัวครับน้อยครับ
มีปลาด้วย หางนกยุง
ครับผมมากันสองคนครับปู่หลายครับผม
ได้หางนกยุงมาด้วย
ปลาหางแล้วเรา
ดูหางนกยุงเต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมีจะใช้วิชาอะไรให้ดู
อืม ครับผม
วิชาตอนปลา
มีสองอ่างใหญ่ครับผม มีบ่อ
มีสองอัน มีสองอันที่มีปลาไม่มีหอย
อ่า แล้วก็มีบ่อใหญ่กว้างครับผมน้ำเต็มครับผม อ่าแล้วมีสวนทุ่ง ดอกดาวเรืองก็เริ่มร่วงโรยครับผมตอนนี้ปลูกมานานแล้วครับผม ปลูกนานแล้วครับผม ดอกดาวเรืองก็เริ่มเหี่ยวจุดเช็คอินตำบลบัวลอยครับผมจุดเช็คอินจุดท่องเที่ยวครับผม ด้านนี้เป็นสวนทานตะวันก็ ทานตะวันก็หมดไปแล้วครับตอนนี้ไม่มีแล้วครับผม ทานตะวันหมดไปแล้วครับผม ในทุ่งป่า มีแต่สระครับผมมีสระกว้างครับผมสระ ร่มรื่นครับผมนี่ครับ สระกว้างร่มรื่นครับผม กว้างยาวถึงนู่นแล้วครับผมนี่ครับ บริเวณขอบสระมีต้นไม้สวยงามครับผม อืม โอ้พริกครับผมพริกพริกที่ปลูกไว้ยังก็ยังขึ้นครับผมนี่ครับดกมากครับผม นี่ครับ นี่ครับผมลูก เมล็ด ผลเต็มต้นครับผม ด้านนี้ก็ เป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ครับผม ดอกดอกทานตะวันตอนนี้หมดไปแล้วครับร่วงโรยหมดแล้วครับ ครับผมนี่ครับ นี่ครับผม ชมสระน้ำครับกว้างนะครับผมมีเก้าอี้มีอะไรให้นั่งเล่น ยามเย็นครับผมนี่ครับมีที่พัก มีห้องน้ำด้านนู้นครับผมนี่ครับ สระกว้างร่มรื่นครับผม นี่ครับผม สวยงาม ในดอกดาวเรืองนะครับตอนนี้มันโรยลาแล้วครับผม ปลูกมานานครับผมโรยลาครับตอนนี้ เริ่มแห้งแล้วครับผม นี่ครับ มา พามาดูครับผมนี่ครับ เดี๋ยวดอกแห้งเนี่ยผมจะเก็บไป ลองโรยดูหว่านดูจะขึ้นเปล่าไม่รู้ภาพครับผมเดี๋ยวลองดูครับผม อันนี้เขาถ่ายวิวกันนะครับผม เป็นจุด จุดเช็คอินของตำบลบัวลอยครับผม ตอนนี้ต้นไม้ก็เริ่มโรย เริ่มโรยลาครับผมเดี๋ยวรออีกสัก นั่นเดี๋ยวเขาจะปลูกใหม่ครับผมเดี๋ยวเขาก็ปลูกใหม่ครับ ตอนนี้ก็ เหลืออยู่ปะปลายครับผม แน่ เออมามา ไม่เป็นไร นี่ครับผม ด้านนู้นยังไม่ค่อยร่วงโรยครับด้านนู้นครับผม
แค่อะไรโป
ไม่มีอะไรครับ
แค่อะไรโป
ไม่มีอะไรนี่ครับดอกดาวเรืองครับผม บางดอกก็ยังสวยงามอยู่ครับผม
มีผีเสื้อด้วยดู
ครับ นี่ครับผม ด้านนี้ครับผมนี่ จริง ปกติด้านนี้ก็ ด้านนี้ปกติจะเป็นสวนปอนะครับผมแต่นี้เขา เลือกมาจะ ปลูกสิ่งก่อสร้างครับผม จะปลูกสิ่งก่อสร้างครับผม เขาจะปลูกหรือเป็นสวนปอออกมาครับผมนี่ครับ ปกติจะเป็นที่ท่องเที่ยวที่ถ่ายเช็คอินถ่ายรูปถ่ายภาพครับผม แต่ทีนี้เขาจะถมถมที่แล้วก็ ปลูกสิ่งก่อสร้างครับผม มีกังหันนะครับผมกังหันลมครับผมกังหันด้วยให้ดูครับผม ยาวครับผมนี่ บริเวณกว้างครับผมกว้าง นี่ครับ นี่ครับ ทำจากขวดครับผมขวดผสมกันมิดแก้วครับผมมิดแก้ว มีศาลานั่งเล่นมีซุ้มมีต้นไม้ร่มรื่นครับผมมายามเย็นก็ไม่ร้อนครับผม มาไงก็ไม่ร้อนครับยามเย็น นี่ครับ เดี๋ยวให้มาดูฝั่งนี้บ้างครับผมว่ามีอะไรบ้างครับผม ครับ มาชมครับผมชมครับ มันเริ่มร่วงโรยครับตอนนี้เริ่มร่วงโรยครับผม เริ่มร่วงโรยครับผมให้ดูที่สวยๆครับผมนี่ครับ มีซุ้มมีอ่าอะไรให้เราดูครับผมมีซุ้มขายของครับ อันนี้เป็นทางเดินไปครับเป็นซุ้มอย่างดีครับผม อันนี้ก็เป็นสวน ปลูกไว้หลายอย่างครับล้อมตะไคร้ กล้วยมีหลายๆอย่างครับผม นี่ครับศูนย์ส่งเสริมครับผม กลุ่มน้อยเยอะครับผม เต็มเต็ม บรรยากาศครับ อันนี้เป็น เป็นซุ้มขายครับผมขายของ วัน เสาร์วันอาทิตย์จะมีการงานครับผมครับ สองซุ้ม นี่ครับ มีหลุมเตียงหลุมตำ ครับมีทุกอย่างครับ มีกะเพรามีมะเขือ มีตะไคร้มีกอมีกล้วย แล้วก็มีต้นนี้ ต้นที่กินกับลาบกินกับอะไรครับผม นี่เป็นหลุมพอเพียงครับผม ก็ ปลูกมานานตอนนี้เดี๋ยว ก็คงจะมีการปรับปรุงใหม่ครับผมเรื่องต้นดอกไม้ครับผม เรื่องดอกไม้เรื่องอะไรน่าจะมีการปรับปรุงใหม่ครับผม นี่ครับซุ้มขายของครับผมซุ้มขายของ นี่เป็นทุ่งดาวเรือง ทุ่งทานตะวันหมดฤดูกาลครับผมก็ล่วงโรยไปตามเวลาครับผม ตอนนี้ก็เหลืออย่างเดียวครับผม นี่ครับ กินของแท้ครับผมนี่ครับ ของกินของแท้บัวลอยบ้านเฮาครับผม เชิญชมได้นะครับผมมี สิ่งทุกอย่างครับผมนี่ครับผม มีซุ้มแก้วให้นั่งเล่นครับผมทำจากขวดครับ นี่ครับทำจากขวดครับผม นั่นน้องดรีมก็ จับ ดูปลาอย่างเดียวครับผม มันคงมั่งคั่งยั่งยืนครับผมตำบลบัวลอย นี่ครับ ซุ้มบัวลอยไข่หวานมี มาได้ครับผมนะมีปลาครับผมแต่ว่า นี่ครับผม ห้ามจัดห้ามจับสัตว์น้ำในบริเวณนี้เด็ดขาดครับผม ห้ามจับครับงมได้ครับห้ามจับ <laughs> อันนี้ครับผม โอ้ นี่ครับผมมีตะข้อง นี่ครับ มีกระจาดมีตะข้องตัวนี้ก็ ฤดูการท่องเที่ยวก็ ซาลงครับเพราะตอนนี้ก็จะ หรือสร้างครับผมสร้างเป็น อาคารอะไรสักอย่างครับผม เป็นโครงการครับต้นไม้ร่มรื่นครับผมต้นไม้เด็กหน่อยโตนี่ ร่มรื่นหมดแล้วที่ครับนู่นครับผมเขียวยัน นู่นครับผมยันถนนนู่นครับผมนู่นนะยันขอบเขตต้นไม้ครับผม เป็นเขตของท้องที่อันนี้ครับผม ครับ ตอนนี้ก็ นี่ครับผม วิ่งชมทุ่งอ่านี่ครับเคยวิ่งครับผมเป็นสถานที่วิ่งครับผม อืมชมสวยงามครับผม ตอนนี้ก็ต้นดอกไม้ก็โรยลานิดนึงครับผมเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็คิดว่าคงจะปลูกใหม่ครับผมว่าอันนี้หมดแล้วครับผม นี่ครับมีบันไดมี แซ่บกว่าอีหะอาหารอีสานก็เราแล้วเขาว่างั้นครับผม เดี๋ยว ส่งท้ายทริปด้วยครับผม ที่นี่ของจริงครับผมที่นี่ของแท้บัวลอยบ้านเฮา ความสำเร็จในก้าวต่อไปขอขอบพระคุณทุกทุกท่านทุก ทุกคนท่านนะครับผม ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ฝากด้วยครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม ทางช่องวิทย์ ทางช่อง YouTube นะครับผมวิทย์สองหกสามหก Channel ครับผม Channel ภาษาไทยครับผม Channel ภาษาไทยครับผมพิมพ์ไปเลยครับผม ดับเบิลยู ไอ ที สองหกสามหก ภาษาไทยก็ Channel สระแอชอช้าง รอเรือนอหนูสระแอนอหนูรอลิงครับผม วิท Channel เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมภาษาอังกฤษครับผมวิทวิทภาษาอังกฤษแต่ว่า Channel เป็นภาษาไทยครับผม ขอบพระคุณครับผมขอ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณอย่างสูงครับผมสวัสดีครับ